เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซื้อขายช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับผม นะ ผมแอดปอนเองนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ช่อง โทษทีครับพอดีว่ามาแต่เช้านะครับ10 โมงนี่เช้านะ ก็มาขายช่อง46,000 sub นะครับผมเป็นช่อง แนวสาวนะครับ สาวสวยนะครับ ก็ลงคลิปผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ทำแนวอื่นๆได้นะครับ ใครจะไปทำนะ 46,000 sub นะครับ ผมขายอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนของข้อมูลวิเคราะห์นะครับ นะ ดูตลอดอายุนะครับ ยอดวิวรวมนะครับอยู่ที่ 15 ล้านนะครับ ประมาณ 15 ล้านนะครับ นี่ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็การเข้าถึง 15 ล้านนะครับ นี่ก็ เยอะนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ นี่ ปึ๊บช่วงนี้ผมก็หายไปค่อนข้างหลายอาทิตย์อยู่นะครับ เพราะว่า ติดเรื่องเรียนเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ไม่ได้มาทำคลิปนะ โอเค การสร้างรายได้นะครับผม ยังต้องเก็บชั่วโมงอีกนะครับนะ แต่ว่ายอดวิวเนี่ยดีมากนะครับ นี่ดูยอดวิว100 up ทุกคลิปเลยนะครับ นี่100 up 100 up หมดเลยนะครับ KW ส่วนของหน้าช่องนะครับว่าเป็นยังไงนะ ชิป นี่นะครับหน้าช่องนะ นี่ ฟืบประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ยอดวิวรวมนะครับ 14.8 ล้านนะครับผม เยอะจะจัดนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยทักผมมาได้นะครับ ไม่มีโกงไม่มีเกณฑ์แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมขายค่อนข้างจะ หลายช่องอยู่นะครับมา ไม่มีประวัติการโกงแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวไว้เจอกันช่องหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ